คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียน น.เกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 เช่นเคยครับอยู่ในส่วนของเกมยิงปลาครับและเข้ามาที่ค่ายเกม Spadegaming นะครับ Spadegaming ก็จะเจอประมงศึกนะครับหรือ Fishing War นะครับวันนี้ผมจะไปที่ห้อง Expert เลยนะฮะด้วยงบ 1,200 บาทเพราะเล่นห้อง Junior มา ก็นานพอสมควรนะครับจนมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็เห็นกันแล้วนะครับใครที่ติดตามกันนะครับไปกันเลยครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆกันต่อไปนะครับวันนี้ผมขอเริ่มที่5บาทเลยนะครับงบ 1,200 บาทนะครับไปครับไปเลย อ้าวคาถาครับขอนว่าไงครับขอนมาแล้วครับ1ครับ อ้าวว่าไงครับขอนทุบทีสิครับรอไล่เขาไปกันหมดแล้ว ได้เท่าไหร่ครับ250ครับก็ได้กลับคืนมาสักนิดหนึ่งนะ มาครับวงล้อต่อไปเลยนะ จะวงล้อไหม เอา ได้ ฟรีครับฟรีเท่าไหร่ครับ70กระสุนนะ เดี๋ยวเรารอตัวเล็กตัวน้อยมานะเราเล่นตัวเล็กดีฝ่านะ เล่นตัวเล็กครับเล่นตัวเล็กครับนี่ตัวเล็กนี่ครับนี่ครับนี่นี่ครับนี่นี่ครับดีที่สุดครับได้เท่าไหร่270ครับบวกไป นะเอาละครับวงล้อโผล่มาตรงนี้ครับยิงมันเลยครับยิงไปเลย วงล้อโผล่มาครับได้มาแล้วนะวงล้อครับ หมุนไปลูกศรโอ้โหคูณ50ไปก่อนเลยครับช่วงนี้เป็น250ไปแล้วนะครับวงล้อมาอีกแล้วนะเดี๋ยวก่อนนะครับวงล้ออ้าวใส่วงล้อไปเพิ่มเงินไปครับเพิ่มเงินไปเพิ่มเงินไปนี่ครับอยู่ที่7บาทครับเป็นของเรา ไม่ต้องยิงปลากันแล้วครับงานนี้7เท่าไหร่7คูณ เรียบร้อยครับไปครับตอนที่7บาทตอนนี้เราลดมาที่5บาทครับนี่70บาทนะ10บาทลอง7บาท8บาทครับยิงกระทาขอนครับ ยิงขอนครับที่8บาทครับว่าไงครับ ยิงที่8บาทครับ ไม่มาให้แล้วนะ9บาทครับ ไปที่9บาทครับวงล้อดูครับจะมาที่เท่าไหร่นะ ลูกศรมาไหมโอ้โหทำไมติดอยู่ที่50เนาะ ติดอยู่ที่50นะครับตอนนี้ วงล้อมาไม่ถึงนะตอนนี้ครับวงล้อมาไม่ถึงครับ ขอปืนครับขอปืนครับ9บาทขอปืนครับตอนนี้ขอปืนครับซีอีก70กระสุนนะ ครับวันนี้ไปเลยครับนี่ ของเด็ดๆไปครับของเด็ดๆไปครับ นั่นครับไปเด็ดๆครับ ไปครับ 918 บาทครับด้วยกระสุนฟรี70กระสุนกระสุนละ9บาทได้มา900กว่าบาทเลยนะครับไปครับนี่มาอีกแล้วครับตอนนี้ยอดไป 1,829 ดูรอบนี้ครับว่าทุบไปที่เท่าไหร่ครับ ทุบสิครับ ทุบไปครับนี่ บวกมาทั้งหมด540 บาทนะครับจากงบของเรานะตอนนี้ 1,200 ได้มา 1,169 บาทนะเราจะไปต่อกันอีกสักนิดนึงนะครับใครหยุดหยุดได้นะครับ ใครหยุดหยุดได้นะครับหยุดได้เลยนะ ใครหยุดหยุดได้นะครับ แต่ผมยังไม่หยุดนะครับลูกที่9บาท อยู่ที่9บาทครับตอนนี้ ล่วงหล่นล่วงหายกันไปครับ ล่วงหายกันไปครับตอนนี้นะครับ หยุดครับหยุดครับหยุดครับ ใครจะไปแล้วครับ 2,837 บาท นี่คือต้องหยุดนะครับ 1,200 ครับงบนะครับวันนี้ได้มาอีก 1,637 บาทนี่ครับนี่ครับเป็นยังไงครับเด็ดต้องติดตามครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับบวกแล้วครับไปแล้วครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ